ท่านโวสำหรับวี่เหิงแล้วไม่ใช่แค่ญาติสนิทแต่ยังเป็นเสาหลักสำคัญของเขาจะให้ยืนมองดูอีกฝ่ายถูกพิษฆ่าชีวิตไปต่อหน้าต่อตาได้อย่างนั้นหรือ หมอเมิ่งรับใช้ท่านโหวมาหลายสิบปีเขาย่อมไม่ใช่คนที่ไม่แยแสต่อความเป็นความตายของท่านโหว แต่ตอนนี้เขากลับดูเหมือนจะนึกถึงทางเลือกที่ดีกว่าออก ท่านอ๋องขอถามสักคำบาดแผลที่หลังของท่านใครเป็นคนทำแผลให้หรือ เขาทำอาชีพหมอมาหลายสิบปีเขาไม่เคยเห็นสิ่งใดที่แปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อนมันดูเหมือนแผ่นยาปิดแผลแต่ก็ไม่ใช่เพียงแต่มันสามารถตรึงขอบแผลเข้าหากันได้อย่างแน่นหนาและยังดูเหมือนจะหลอมรวมเข้ากับเนื้อหนังได้อีกด้วย จิ้งอ๋องกลับมาที่จวนเมื่อวันก่อนหน้านั้นและเป็นหมอเมิ่งที่ทำแผลให้เขาเองตอนนั้นบาดแผลลึกจนเห็นเนื้อข้างในอีกทั้งยังมีหนองเริ่มก่อตัวเขาเองก็กังวลว่าอาการอาจจะทรุดลงแต่เพียงไม่กี่วันเท่านั้นแผลกลับคืนตัวได้ดีถึงเพียงนี้ แผลของอี้เหิงมีอะไรหรือยินฉูเคอเอ่ยถามขณะเดินอ้องไปด้านหลังของจิ้งอ๋อง เมื่อเห็นสิ่งที่ติดอยู่บนบาดแผลดวงตาของเขาเบิกกว้างทันที นี่มันคืออะไรว่าแล้วก็ยื่นมือไปแตะดู หลงจิ้งซิวสงสัยว่าอะไรหรือ วันนั้นตอนที่ทำแผลเขาไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดมากนักมาตอนนี้พอได้ยินหมอเมืองเอ่ยขึ้นจิ้งอ๋องก็นึกขึ้นได้ว่าแผลที่เคยเจ็บปวดแทบทนไม่ไหวตอนนี้กลับสงบเงียบอย่างน่าประหลาดเงียบเสียจนเขาแทบลืมไปเลยว่าหลังของตนเองมีบาดแผลลึกถึงกระดูกอยู่ แน่นอนอาจเป็นเพราะช่วงสองวันที่ผ่านมายุ่งเกินไป หมอเมืองเอ่ยถามด้วยความกังวลว่า ท่านอ๋องแผลของท่านมีอาการผิดปกติหรือไม่ ไม่มีจิ้งอ๋องตอบพลางยกมือขึ้นแตะบาดแผลที่หลังของตนเองไม่มีความเหนอะหนะของหนองเลือดและก็ไม่มีความเจ็บปวดรุนแรงเช่นกันตั้งแต่อายุสิบสี่ก็ออกรบผ่านสมรภูมินับไม่ถ้วนได้รับบาดแผลมาไม่รู้กี่ครั้งแต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่บาดแผลสาหัสถึงเพียงนี้จะหายได้รวดเร็วในง่ายดายเช่นนี้ ท่านอ๋องเพียงแค่สามวันบาดแผลของท่านกลับฟื้นตัวได้รวดเร็วถึงเพียงนี้อีกทั้งยังมีวิธีพันแผลที่ข้าไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยตลอดหลายสิบปีที่เป็นหมอ นี่อาจเป็นฝีมือของยอดฝีมือผู้เล้นไกก็เป็นได้รีบเชิญเขามารักษาท่านโหวเถอะบางทีเขาอาจช่วยท่านโหวได้ หมอเมืองเอ่ยเร่งเร้าอย่างร้อนใจ พวกเขาลองหาทุกวิธีที่เป็นไปได้แล้วเรียกหาหมอทุกคนที่หาได้แต่กลับมีเพียงหมอพิเศษเท่านั้นที่มองออกว่าท่านโหวโดนพิษอะไรอีกทั้งยังมั่นใจว่าตนจะสามารถถอนได้เพียงแต่เงื่อนไขที่เขาเสนอมามันไร้ยางอายและขัดต่อหลักคุณธรรมโดยสิ้นเชิง บางทีฟ้ายังไม่ปิดทางจนมืดมนเสียทีเดียวอาจมียอดฝีมือซ่อนตัวอยู่ใกล้พวกเขาเพียงแต่พวกเขามองข้ามไปเท่านั้นท่านโหวอุทิศทั้งชีวิตเพื่อแผ่นดินและประชาชนเขาไม่สมควรต้องพบจุดจบเช่นนี้ จิ้งอ๋องขมวดคิ้ว ในใจนึกถึงเด็กรับใช้ตระกูลตวนหมู่ ที่ดูผอมแห้งคนนั้นหรือ ยินชูเคอเองก็เหมือนมีประกายแห่งความหวังลุกโชนขึ้น อื้อเหิง รีบไปเชิญท่านอาวุโสผู้นั้นมาเถอะ หมอพิเศษกว่าจะมีชื่อเสียงเช่นทุกวันนี้ ก็อายุ สี่สิบห้าสิบ ปีเข้าไปแล้ว หากคนนั้นสามารถรักษาบาดแผลให้จิ้งอ๋องได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ เช่นนั้นฝีมือทางแพทย์ต้องสูงกว่ามากแน่นอน หยินชูเคอจึงคิดไปเองว่า ผู้นั้นคือผู้อาวุโสที่มีคุณธรรมสูงส่งและเป็นที่เคารพนับถือ ในขณะที่หยินชูเคอและหมอเมิ่งจ้องมองมาด้วยแววตาเต็มไปด้วยความหวัง จิงอ๋องจึงหันไปสั่งการทางหน้าประตูว่า เจ๋อหยาง ไปที่จวน พาตัวเด็กรับใช้ที่ตระกูลตวนหมู่ส่งมาให้ค้า พาเขามาที่นี่ เจ๋อหยางนึกว่าเจ้านายเรียกเด็กรับใช้คนนั้นมาเพื่อทำแผล จึงค้อมตัวรับคำแล้วรีบกลับไปยังจวนเพื่อตามตัว ยินชูเคอเบิกตากว้างทันที เด็กที่หัวหน้าสำนักหมอหลวงฝ่ายขวาตระกูลตวนหมู่มอบให้เจ้า ลูกชายคนที่สามของเขาน่ะหรือ วันนั้นตอนที่พากลับจวนมา เขาแทบจะหมดลมหายใจแล้ว แม้แต่จะรอดหรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เอ้ยเหิงกลับบอกเขาว่า ไม่เพียงแต่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ยังสามารถรักษาคนอื่นได้อีกอย่างนั้นหรือ หมอเมืองเองก็เต็มไปด้วยความสงสัย ลูกชายของหัวหน้าสำนักหมอหลวงฝ่ายขวาตระกูลตวนหมู่ อายุยังน้อยอยู่เลยนี่หรือไง แม้เขาจะไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงมากนัก แต่ก็รู้จักหัวหน้าสำนักหมอหลวงฝ่ายขวาตวนหมู่พอสมควร ชายวัยสี่สิบกว่า ฝีมือหมอแพทย์ไม่น้อยหน้าใคร และเป็นคนที่วางตัวสงบเสงี่ยม แต่แม้แต่เจ้ากรมสำนักหมอหลวงก็ยังจนปัญญากับอาการของท่านโหว เช่นนั้นเด็กที่ยังอ่อนเยาว์เพียงนั้นจะทำอะไรได้ หรือว่าท่านอ๋องกำลังเร่งร้อนจนสติเลอะเลือนดำเลือนไปแล้ว จิงอ๋องไม่ใช่คนที่ชอบอธิบายอะไรมากมาย เขาเลือกที่จะรอให้เด็กรับใช้คนนั้นมาถึงก่อนค่อยว่ากัน ในขณะนั้นเสียงทมเสียงใสของหญิงสาวก็ดังขึ้นจากนอกประตู ท่านอ๋อง ท่านเข้านอนหรือยังเจ้าคะ